มาแล้วจ้า สวัสดีนะคะทุกคน รวยรวยปังปังกันแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ ดูสิวันนี้จะเป็นยังไง วันพรุ่งนี้เนาะ อ่ะ ไว้หุ้น เราชุดรวมชุดวี ทุกอย่าง แต่พี่จะเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยได้ทำไอ้นั่นหมดแล้ว เพราะว่าพี่หา ไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวนึกออกเดี๋ยวพูด <laughs> นะคะน้องๆแปลกไหม วันนี้นอยหอสุดปังปังจนจะอ้วกปังจนจะอ้วกทั้ง3ตัวทั้ง นี่นะคะน้องๆทั้ง2ตัว2ตัวเจาะเข้าทุกรอบเลย3รอบเนาะ3นอยเนาะ น่าภูมิใจทั้งตัวรูดตัววิ่งได้หมดเลยวันนี้สุดยอดมากค่ะ ทุกนอยเลยมาทุกนอยเลยตัวเด่นมาทุกตัวเลย5ตัวมาครบ ดีใจมากเลยค่ะวันนี้ สุดยอดเลย รอบ V11 เด้ง <laughs> ไม่อยากจะคุย โอ้ยสุดยอดจริงค่ะ นะคะน้องๆ ถ้าได้ดูแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ กดถูกใจพี่ด้วยนะ จะได้มีกำลังใจนะคะจะได้มีกำลังใจใช่เลยหรอก นะไม่ได้บังคับแต่ขอร้องนะคะแต่ขอร้องนะคะน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทั้งหลาย นะคะ พรุ่งนี้ให้เด่นไป เป็นเลขไม่ชอบอีกละ ถ้าเลขตัวเดิมนี่จะไม่ค่อยชอบ 02 ตัวเด่นไม่ชอบเพราะว่า2มา 3-4 วันแล้วนะคะ เกือบจะอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งเนาะ วันนี้ก็ดีหน่อย1ก็มาเนาะ1มารอบเดียวแต่2มานี่2รอบ เนาะ9ก็มาโอ้0สุดปังค่ะสุดปัง0ก็บนล่างรอบ V 2ก็บนล่างรอบอะไรนะเอ้ย9 9เนาะ รอบพิเศษโอ้ยสุดยอดเลยตัวเด่นมา2รอบเอ้ยรอบละ2ตัวบนล่างเลยเนาะ โอ้ยสุดยอดอยู่ ไม่ใช่ธรรมดานะคะวันนี้ ปังปังปังมาก คอยดูพรุ่งนี้แล้วกัน ลาวสตาร์เดี๋ยวนี้วันนี้เข้าแต่รูดเนาะ วันนี้เข้าแต่รูด รอดูพรุ่งนี้สิว่าจะเข้าอะไรไหมเข้าเจาะเข้าไอ้นี่ไหม เนาะ ก็ลงเท่าที่ทำได้นะคะ ลืมบอกไปเนี่ย ชุดรวมของเราเล่นได้ทั้ง2ชุดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า เราเล่นนิเคอีนะรอบเช้านะ รอบแรกเลย ถ้าเข้าของลาวสตาร์ก็ไปลาวสตาร์เลยค่ะ ไปลาวสตาร์เลย แต่26ก็มีนะของลาวสตาร์แล้วก็ไปของไอ้นี่ตัวเด่นด้วย เนี่ย0ก็มีเห็นไหม <laughs> 0ก็มีเหมือนกัน นะคะ นั่นไง เด่นเด่นเด่นดีไม่ดีน่ะ นอยมัดรวมน่ะนะหุ้นมัดรวมเนี่ยมาออกลาวสตาร์ของเราอีกนะคะ ลาวทีวีอีก ชอบออกอย่างนี้ประจำเลยนะ เนี่ยเอาลาวสตาร์หรือเอาอะไรไปเล่น ลาวทีวีก็ได้แต่รู้สึกว่าลาวทีวีของเราจะมีอยู่นะ ทำแยกนะคิดว่าอาจจะเหมือนกันด้วยซ้ำไป นะ ยังไม่ได้ดูเลยค่ะลงไปแล้วแต่ยังไม่ได้ ลงคลิปนะคะเขียนลงไปแล้ว ว่ามีอะไรมั่งเดี๋ยวค่อยดูกันเนาะลาวทีวีเนาะ แต่ไม่ได้ทำให้หมดนะคะทำเท่าที่เห็น คำนวณเท่าที่เห็นนะ ไม่ได้ทำหมดทุกอย่างอย่างนอยสตาร์อย่างนอยทีวีนี่ไม่รู้ว่าออกอะไรหาแล้วไม่เจอทำให้ปวดหัวเลยไม่หาเลยค่ะ เอาตัวที่แบบ เห็นผ่านๆแล้วก็จดลงมาเนาะ เอาลงมาแล้วมาคำนวณดูนะคะก็ได้เท่าที่ทำได้นะคะน้องๆค่ะ แล้วก็เล่นตามที่พี่มีเนาะ ถ้าอันไหนที่พี่ไม่มีก็ชุดรวมไปเล่นเลยรับรองปังแน่ๆพี่คิดว่านะ ชุดรวมไปเล่นเลยนะอย่างน้อยทีวีน้อยสตาร์อะไรเงี้ยน้อยพัฒนาวันนี้พี่ก็ จำไม่ได้ว่าออกตัวไหนสงสัยจะไม่ได้ทำน้อยพัฒนาหรืออะไรนี่แหละ วันนี้คิดว่าเข้าอยู่นะ ดีไม่ดีกี่เด้งอะสี่เด้งด้วยมั้งจำไม่ได้ว่าออกตัวอะไรมั่งเนาะ เพราะเขาเขียนลงอยู่จำไม่ได้ นะคะน้องๆค่ะก็ประมาณนี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันนะคะรวยๆปังๆค่ะน้องๆ เจอกันเจอกันขอให้โชคดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ